สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะ โฟกัสเศรษฐกิจ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อเศรษฐกิจในตอนนี้เวลานี้นะคะ แล้วก็สืบเนื่องจากสัปดาห์ก่อนที่เราคุยกัน ก็คือเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มผู้เห็นต่างค่ะ โดยการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร หกสาม นะคะ ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง บางวันก็มีการรวมพลกันที่ย่านเศรษฐกิจ ก็เช่นแยกราชประสงค์ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยได้คุยกันแล้วว่า การชุมนุมในบริเวณที่แบบนั้นจะส่งผลดีหรือว่าผลเสียต่อการค้าแถวนั้นอย่างไรบ้าง จนมาณล่าสุดได้มีการเคลื่อนขบวนไปยังที่หน้าสถานทูต ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ทำให้มีบางฝ่ายค่ะ มีความกังวลว่าการเดินทางไปรวมตัวหน้าสถานทูตนั้น จะส่งผลกระทบถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศหรือไม่ หรือว่าจะลามไปถึงการค้าการลงทุนหรือไม่นั้น ล่าสุดค่ะ ดิฉันก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพรศิลป์พัชรินตนากุล ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการค้าในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยค่ะ คือท่านนะคะมองว่าการเดินทางไปชุมนุมหน้าสถานทูตนั้นไม่ได้มีเหตุผลเพียงพอที่จะส่งผลกระทบต่อการค้าของสองประเทศ แต่หากเป็นในมุมของตลาดทุนตลาดหุ้นน่าจะมีผลกระทบบ้างเล็กน้อย ส่วนการประชุมสภานะคะเพื่อหาทางออกประเทศเมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็มองว่าณตอนนี้ประเทศไทยต้องการคำตอบมากกว่าคำบรรยายภาพค่ะ ซึ่งการเสนอนะคะเปิดเวทีกลางเพื่อการเจรจาคงไม่ใช่ทางออกของการแก้ไขปัญหาเสมอไป แต่หากต่างฝ่ายค่ะยังยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง ก็อาจจะเป็นไปได้ยากว่าการเจรจาในรอบนั้นๆจะได้ข้อยุติ แต่ท่านก็เสนอนะคะว่าถ้าหากจะเปิดการเจรจาอยากให้คนที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนของแต่ละฝ่ายต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการตัดสินใจ สามารถตัดสินใจได้ทันทีว่าข้อเรียกร้องนั้นๆจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ ทีนี้ถ้าเรากลับไปย้อนกันนะคะว่าการเปิดประชุมสภาเพื่อหาทางออกปัญหาการเมืองเนี่ย มีทั้งฝ่ายบริหารประเทศและก็มีทั้งเอกชนต้องการให้มีการเปิดเวทีการเจรจาเกิดขึ้นแต่ก็อาจจะไม่ได้มองว่าการเปิดประชุมสภาในรอบนี้ ไม่ได้มีการเชิญทั้งสองฝ่ายก็คือหมายถึงว่าทั้งรัฐบาลและกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปร่วมหารือเลยนะคะ และกรณีแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในบ้านเรา ก็คือสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้เชิญแกนนำของกลุ่มเสื้อแดงนะคะ เข้าไปร่วมหารือ ซึ่งถ้าใครจำกันได้นะคะ ก็จะบอกว่าการหารือในรอบนั้นไม่มีข้อยุติ ทีนี้พอเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นก็จะไม่ได้ตีความนะคะว่าการเปิดเวทีกลางเพื่อการเจรจานั้นไม่ได้จำเป็นหรือว่า มีไปก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร เพราะว่าการที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้เข้ามาคุยกันเป็นกิจจลักษณะน่าจะดีกว่าในการคุยผ่านสื่อ และตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจ ค่อนข้างจะบอบช้ำแล้ว ประเทศไทยค่อนข้างจะบอบช้ำแล้ว อาจจะต้องยอมถอยคนละก้าวไหมคะ รัฐบาลหนึ่งก้าวและกลุ่มผู้ชุมนุมหนึ่งก้าวเพื่อให้ทุกอย่างได้เดินหน้าได้ต่อไป รวมทั้งเศรษฐกิจไทยที่ต้องบอกว่า ตอนนี้เราเองก็ได้เริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบพิเศษเข้ามาแล้ว ได้เริ่มแต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ยังไม่ได้มีการออกไปท่องเที่ยว ยังอยู่ในช่วงระยะเวลาการกักตัวอยู่ค่ะ แล้วก็มาตรการของภาครัฐค่ะ ที่เริ่มออกมาหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ได้มีการปรับเงื่อนไขให้เที่ยววัน ปกติมากขึ้น โครงการคนละครึ่ง หรือว่าโครงการช็อปดีมีคืนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าประชาชนบางส่วนเริ่มออกมาใช้จ่ายบ้างแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเคยพูดกันว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมีปัญหามาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ว่าพอมีการชุมนุมปุ๊บ ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจทันที ก็อยากจะย้ำกับทุกคนนะคะ ว่าณตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเราไม่เป็นปกติ เมื่อเมื่อสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จะมีใครล่ะคะที่กล้าเข้ามาลงทุน จะมีใครบ้างที่กล้าเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สวัสดีค่ะ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น